ใครที่ช่วยถังเบียร์ร้องได้ช่วยถังเบียร์ร้องด้วยกับเพลงที่มีชื่อว่า โสดกระปริบกระปรอยครับผม มา เอายกเลยเลยไป ความน่ารักของเธอน่ะมันโดนโด น้องเธอที่ขาดใจไปรักโลกพอเธอสวยถึงใจเราก็มีอาการเจ็บดี คิดติดถึงเธอได้เห็นเธอ อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ เดี๋ยวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูโอเคคืนนี้กระแสไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองกระแสไม่มีอยากที่เธอเอาเบอร์เธอไปและนัดกันให้ดีแต่เธออยู่ที่ไม่รีบเข้ามาอีกที ความโสดกลับมากระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยไปโสดคิดเป็นร้อยไม่คิดเป็นร้อยไม่คิดเป็น200โสดเป็นบางเวลาที่แฟนเธอมาก็ได้เวลาใหญ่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  โอ้ยฉันเลยเจอตัวแม่เต็มๆอ่ะ ใครร้องได้ช่วยหน่อยแล้ว เจ็บอกซ้ายเลยยังไม่ต้องลุกมากอยู่คนสวยมันยงระวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดฉันก็หมดแล้วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ เดี๋ยวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอจะโสดไหม เธอบอกให้ดูว่าคืนนี้กระแสไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองกระแสไม่มีอยากที่เธอเอาเบอร์เธอไปและนัดกันให้ดีแต่เธออย่าที่ไม่รีบเข้ามาให้ดีว่าไง กระปิดกระปายกระปิดกระปายกระปิดกระปายปอยโสดคิดเป็นร้อยไม่คิดเป็นร้อยไม่คิดเป็น200โสดเป็นบางเวลาที่แฟนเธอมาก็ได้เวลาใหญ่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  โอ้ยฉันไม่เจอตัวแม่เต็มๆอ่ะรอบสุดท้ายแล้วเร็วเร็วเร็ว มีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ บอกเลยนะที่จุดนี้ความโสดของพี่นะมีน้อย โสดหรือเปล่า โสดหรือเปล่าเธอ สุดยอดเลย รอบสุดท้ายแล้วมาช่วยกันหน่อยเลย มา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 เลย ไป คว โสดมากระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยโสดกินกันน้อยไม่กินกันน้อยอีกทีจะ200โสดเป็นบางเวลาที่แฟนเข้ามาก็ได้เวลายัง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 แล้วโสดกลับมา มาเลย โอ้ยฉันเลยเจอตัวแม่เต็มเต็ม สุดยอดเลย ใครยังไม่เหนื่อยยกมือขึ้นเลย โอ้โหแข็งแรงมากเลยวงนี้ข้างหน้าไหวหรือเปล่าครับ ไหวหรือเปล่า โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ จับไม่ได้ครับผมจับไม่ได้แต่อย่าลูดทรัพย์สินครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ยขอเสียงตบมือกับถังเบียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ครับโอ้ถังเบียร์ มันมาก เป็นยังไงบ้างครับเหนื่อยไหม
เหนื่อย
หย่อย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 
เดี๋ยว ข้างหน้าผมผลิตภัณฑ์ยาดมมากันเต็ม
เดี๋ยว ไม่เหนื่อยเหรอ อ๋อ
อะไรนะขออีกที
เพื่อพี่ถังเบียร์ไม่เหนื่อยค่ะ
ขอภาษาใต้ขอภาษาใต้
เพื่อพี่ถังเบียร์ไม่เหนื่อยเลยวันนี้
โอ้
ย่อยอย่างแรงนะ
วันนี้
คนใต้นี่ทางเดียวคนใต้
เหมือนได้กลับบ้านด้วยใช่ไหมฮะ
คนใต้คนใต้ครับผม
เหมือนได้กลับมาเยี่ยมบ้านด้วย
ใช่แล้วครับผมรู้สึกอบอุ่นมากๆเพราะว่า โดยปกติผมกลับใต้มาผมก็อยู่หนักนกท่อง <laughs> อยู่นกท่องครับผม
นกพ่อง นะฮะ ครับผมวันนี้ก็เจอน้องๆมีป้ายฟงป้ายไฟมาอยากพูดถึงเขาไหมฮะ
ครับ ครับก็ ภาษาใต้เนาะนิดหน่อยอาจจะทองแดงบ้างครับเพราะผมอยู่กรุงเทพนานแล้วฮะก็
ได้ ไม่เป็นไรแม่พืช
ไม่พลือไหม ไม่พลือโอเค ขอบคุณครับ สำหรับกำลังใจที่ มีให้พวกเรา BANG SCHOOL TOUR ก็ ขอบคุณมากๆจากใจครับขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แฟนๆหนาแน่นมา
น่ารักน่ารัก
ครับผม
ให้ถังเบียร์ฝากผลงานน้องๆหน่อย
ครับก็เร็วๆนี้ครับผมทางเบียร์ก็จะมีซิงเกิลใหม่แล้วครับไม่เกินสิงหานี้ครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามซิงเกิลแรกด้วยสำหรับเพลงโลกมันกลมครับแล้วก็พี่ๆทั้ง 12 คนติดตามได้ที่ www.truemusic.com ครับแล้วก็ถ้าสนใจจะติดต่อหรือติดอะไรติดตามผลงานชีวิตของถังเบียร์นะครับก็เข้าไปติดตามได้เลยที่ Instagram
ครับ
tb_tungbeer ครับผม
ครับผมทีวีเรื่องต่อถังเบียร์
ครับผม
นะฮะวันนี้ขอบคุณถังเบียร์ด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
โชว์ได้เต็มที่มากครับ
สงสัยเลยอะว่ากรี๊ดกันดังขนาดนี้ follow หรือยังเนี่ย
follow ยังอ่ะฮะ
follow กันยังอ่ะ follow กันอยู่แล้วใช่ไหม